พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปประทานเข็มพุ่มเพชรสัญลักษณ์ของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ เวลา 16:55 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถโปรดให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปยังศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย ประทานเข็มพุ่มเพชรสัญลักษณ์ของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงมหาดไทยนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นผู้ว่าราชการจังหวัดที่รับตำแหน่งประธานคณะกรรมการทุนการศึกษาของมูลนิธิประจำจังหวัด ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดที่รับตำแหน่งประธานคณะกรรมการอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดของมูลนิธิเป็นครั้งแรกและท้องถิ่นจังหวัดผู้ทำคุณประโยชน์แก่มูลนิธิเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนผู้ด้อยโอกาสให้เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณธรรมของประเทศ มูลนิธิก่อตั้งในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีเมื่อปี 2525 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับมูลนิธิไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์เมื่อปี 2526 ทั้งยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถมาโดยตลอด 40 ปีที่ผ่านมาให้ทุนการศึกษาอบรมแก่เยาวชนแล้วกว่า 32,000 ทุน